ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงไม่เลิกงานไม่ยากจนนะครับ วันนี้พี่เบคอนจะมาสอนวิธีร่อนยังไงให้ได้เงินนะครับ แต่ก่อนจะไปร่อนเราก็ต้องขุดก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรให้ร่อน เต็มแล้วครับปะเป็นไงเป็นไงเป็นไงไอที่เห็นสีทองทองนี่เกลือนะครับ ไม่ใช่แร่นะ <laughs> ตอนนี้เราร่อนจนได้ดีแล้วนะครับพั่วอันใหม่สวยกว่าเดิมเยอะ อันนี้ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะครับ แต่เห็นเขาใช้กัน มีงบเท่านี้ใช้เท่านี้ไปก่อน เดี๋ยวลองร่อนดู ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ เหมือนว่าใช้อันนี้แล้วมันจะได้ของดีขึ้นปะ ได้ทองด้วยเนี่ย ที่ร่อนเหล็กของใครไม่รู้นะครับ แต่ของดีขอยืมหน่อย จะได้ไม่ต้องซื้อเอง <laughs> หุยรูบี้ของดีปะน่าจะของดีนะ ไม่เคยได้
มีอะไรพี่ โอ้ ของเกลือเกลือพี่ไอ้นั่นน่ะ
ผู้เชี่ยวชาญการันตีมาแล้วครับว่ามันเป็นเกลือ <laughs> เมื่อกี้นี้น้องชายผมเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากไปเล่นตามก็ชื่อแมปตามนี้เลยครับผม